สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กกาแฟ สูตรเค้กกาแฟเนื้อนุ่ม เนื้อเค้กสปันจ์ คัพเค้กกาแฟนุ่มฟู อบแล้วไม่ยุบ ก้นไม่หด สูตรเค้กพื้นฐาน นำไปต่อยอดตกแต่งได้ตามต้องการ ส่วนผสมและอัตราส่วนกดดูได้ในคำอธิบายใต้คลิปค่ะ ขั้นตอนแรกก็มาผสมผงกาแฟกับน้ำร้อน แล้วก็พักไว้ให้เย็น จากนั้นมาเปิดเตาวอร์มไฟ อย่าลืมใส่ที่วัดอุณหภูมิในเตาอบด้วย เพื่อความแม่นยำ จากวางถ้วยเนยเพื่อให้ละลายในเตาอบเลย แต่มีข้อควรระวังต้องใช้ภาชนะที่ทนร้อนเท่านั้น จากนั้นเราก็มาลงมือตีส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็จะมีแป้งเค้ก ผงฟู นมข้นจืด น้ำกาแฟ เอส พี ไข่ และน้ำตาล แจ็คไม่ใส่เกลือ เพราะว่าใช้เนยเค็มแล้ว ถ้าใช้เนยจืดก็ให้ใส่เกลือลงไปประมาณ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ใส่ส่วนผสมลงไปในโถทั้งหมด ตั้งแต่น้ำตาลทราย ไข่ นมข้นจืด น้ำกาแฟ จะใส่กลิ่นกาแฟด้วยก็ได้ ในคลิปนี้แจ็คไม่ได้ใส่ จากนั้นนำแป้งและผงฟูร่อนลงไปในส่วนผสม ใช้แป้งเค้กยี่ห้อไหนก็ได้ ในคลิปแจ็คใช้พัดโบก ร่อนแป้งและผงฟูลงไปในส่วนผสมทั้งหมดจนกระทั่งหมดผงแป้ง ป้าย เอส พี ไปที่หัวตะกร้อ ใครไม่รู้ว่า เอส พี เป็นยังไง กดดูที่คลิปการทำคัพเค้กส้มก่อนหน้านี้ได้เลย ใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากัน เพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจาย ต่อไปก็มาตีส่วนผสมกันเลย เปิดสปีดความเร็วสูง จากตีไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที จากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถ เพราะว่าอาจจะมีส่วนผสมที่ยังไม่เข้ากันดี แล้วเกาะอยู่ข้างโถ เมื่อปาดส่วนผสมแล้ว ต่อไปเราก็ตีส่วนผสมต่อ ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาที จนกระทั่งส่วนผสมข้น และขึ้นฟูขึ้น เมื่อส่วนผสมข้นและขึ้นฟูดีแล้วก็ให้เราหยุดเครื่อง แล้วปาดส่วนผสม เสร็จแล้วเปิดสปีดความเร็วต่ำ ทยอยใส่เนยละลายลงไป โดยเทลงไปเป็นสาย จนกระทั่งเนยละลายหมด เนยละลายที่ใช้จะต้องเป็นเนยละลายที่มีความอุ่นค่อนไปทางร้อน เมื่อเทเนยละลายลงไปหมดแล้ว จะปรับเป็นสปีดความเร็วกลาง ตีส่วนผสมประมาณ สอง นาที เสร็จแล้วปรับลดความเร็วลงมาเป็นความเร็วต่ำ ตีจนส่วนผสมเนียนประมาณ หนึ่ง นาที ได้ประมาณนี้ก็นำไปตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ ใช้เป็นถ้วยขันข้าวหรือถ้วยนึ่งข้าวเบอร์แปด วางด้วยกระดาษจีบเบอร์สามสองสองศูนย์ สูตรนี้ทำได้ สิบสี่ ถ้วย แต่ละถ้วยจะตักอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด กรัม หรือประมาณ สอง สกู๊ป จะใช้สกู๊ปไอศครีมตักขนาด ห้า เซน เพื่อความสะดวกในการตักอาจจะใช้สกู๊ปไอศครีมแบบนี้ก็ได้ หรือจะนำไปใส่ถุงบีบและบีบใส่ถ้วย หรือใช้ถ้วยตวงปากยาวก็สะดวกไปอีกแบบ ก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศ อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม จะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาที เมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตา กระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัว จากนั้นก็พักเค้กไว้ให้เย็น คัพเค้กกาแฟสูตรนี้เนื้อนุ่มมาก หอมกาแฟ เนื้อเค้กไม่เป็นไต ก้นไม่หด หน้าไม่ยุบ เนื้อเค้กนุ่มมาก สามารถดัดแปลงนำไปใส่พิมพ์สี่เหลี่ยมหรือพิมพ์วงกลมก็ได้ ปริมาณเทียบเท่าเค้กขนาด สอง ปอนด์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ